ทุกคนหันไปทางผู้ชายเสื้อดำที่อยู่ด้านหน้านะคะ ความผิดโยนไปที่เขาคนเดียว อ่ะฟังเพลงช้าๆกันไปแล้วเดี๋ยวอีก
ครับผม
สักเพลงจากคุณบอลกันบ้างแล้วกันนะคะ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่สั่งให้ใจฉันไม่ยอมอยู่เสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็ขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันต้องเริ่มใหม่อีกครั้งก็พอ และสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม จะลอยฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้เราหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันต้องเริ่มใหม่อีกครั้งก็พอ และสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้เราหยุดหมุนไปก่อน มีเพียงด้วย ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้เธอจนกว่าเธอจะ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมเธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันต้องเริ่มใหม่อีกครั้งก็พอ และสุดท้ายเธอยังเปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะลองให้ฉันหยุดหัวใจ ถ้าลองให้ฉันหันหลังเดินแล้วหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักนะครับเพลงนี้นะครับ มันคงเป็นความรัก เดี๋ยวเราขยับจังหวะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะทุกท่านด้วยที่อยากนั่งดื่มนั่งทานกันด้วยแล้วกันนะครับในที่นี้ด้วยนะฮะ ปล่อยพลังที่ใจ ปล่อยพลังที่ใจ เดินออกไปไม่ดูข้างทางหยดน้ำตา หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางฤดูกาล สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด แต่เธอมันจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าจากเธอ รอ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  ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าจากเธอ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจและความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางฤดูกาล สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เธอมันจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤ ร้อนไม่มีทางเหมือนกันเหมือนเก่าตาตา ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนเก่าเหมือนเก่าตาตา ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนเก่าเหมือนเก่าตาตา ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนเก่า เหมือนเก่า อยู่เชียงหัวใจ เดินออกไปไม่ลืมเรื่องราวชายเก่าย้อนมา เดินออกไปไม่เป็นเช่นเคย ขอบคุณด้วยนะขอบคุณวัยรุ่นกลุ่มหน้านี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนด้วยนะกันนะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง ว่าเว อยู่คนเดียวกับทะเล ว่าเว ไม่มีเธอที่เดียวได้ ว่าเว อยากมีใคร ที่จริงใจ ว่าเว ก็รอรอ คอยนานแล้วรอมาไกล หาไม่เจอ คนดี อยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ สุดท้ายแล้วก็จะยืนเวลาไม่ได้แล้วคนที่เราตามหา ก่อนนอนก็มีแต่เงาคืนมาก็ยังต้องเช้ายังหาไม่เจอ อยากมีสักคนที่คอยห่วงหาเมื่อรอที่คือกันใจอ่อนล้าไม่เจอสักคนหนึ่งไม่มีสักคนหนึ่งอยากเจอสักคนหนึ่ง อ้อ รอรอรอ ก็น่ารักรอมานานยังหาไม่เจอ คนดีๆอยู่ที่ไหนใครจะไปรู้ สุดท้ายแล้วก็จะยืนเวลา ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ก่อนนั้นก็มีแต่เงาที่แม้ที่ยังจะเช้ายังหาไม่เจอ อยากมีเพียงคนที่คอยห่วงหาตัวรักที่คุณจะใจอ่อนล้า ไม่เจอที่คนหนึ่งไม่มีเพียงคนหนึ่งอยากเจอที่คนหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็จะยืนเวลา ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา แต่ตอนนี้เธออยู่ไหนเธอไปกับใครก็ไม่มีใครรู้ สุดท้ายแล้วคนที่เราตามหา ผ่านมาเมื่อเราไม่ต้องไหวว่า จะเจอไหมคนหนึ่งจะมีไหมคนหนึ่งก็เจอที่คนหนึ่ง เฮ้เฮ้อ้อ อยู่คนเดียวอยู่ลำพังว่าเร อยากมีใคร ที่จริงใจ อยู่ช่วงที่ท้ายของพวกเรานะช่วงสบายๆแล้วกันนะครับผม แช่วับแช่วับแช่วับบอกใช่ไหม Last Berry มาแล้ว One two three four อยู่ในช่วงท้ายแล้วกันนะครับ เนื้อหมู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 กินทุกวันเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อวัวอร่อยที่มันเนื้อปลาเนื้อปลาฮ่าฮ่าฮ่าติดฟันติดฟันติดฟันเดี๋ยวก็ยังอยากกินเนื้อไก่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 อร่อยดีเนื้อหมีเนื้อหมีเนื้อหมีก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็เอามัน สักที สักที ก็อยากได้เพียงเดียว เมื่อไรเราจะเจอสักทีตึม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 ไม่มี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 เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ยังอยู่ที่ไหนอ้าวเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ยังจับใจเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นเธอได้ไหมอ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมเร็วเร็วเนื้อคู่ แล้วฉันจะหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่อยู่ที่เธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่อยู่ที่เธอคนเดียว หยุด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  อยากเจอกับเธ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 อทุกๆวันหัวใจหัวใจอยากจะเอามาเกี่ยวกันเห็นเธอเห็นเธอเอออยากมาอยากมาอยากมาเธอจะกันไปจับใจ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 มาให้เธอกินไม่กินไม่กินลูกชิ้นเธอก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็กินมันถึงที ก็อยากได้เดียวเดียว เมื่อไรเราจะเจอสักทีเติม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 ไม่มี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 เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ยังอยู่ที่ไหนอ้าวเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ยังปากใจจังเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ไม่ใช่ไหมอ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมเริ่มเนื้อคู่ แล้วฉันจะหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่ามันจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่ที่เธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่ามันจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่ที่เธอคนเดียว เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันจากใครจ้ะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นใครไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมเริ่มเนื้อคู่ มี แต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่ ใจฉันนั้นมีแค่เธอเออ มองแต่เธอ วอนให้ฉันยืนเคียงข้างภายในคืนนี้เรามีแค่เธอ เออ หยุดดวงใจที่เธอ ฉุดดวงใจให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาทำให้ฉันแลในพริบตา อาอา หากเพียงมองจ้องตา อาจจะทำให้หลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านมา รักรักเธอภายในคืนนี้เรามีเพียงเธอ จับมือไว้ใจเต้นสั่นมีแต่รักและมีเพียงรักรักเธอจะรักเธอสุดหัวใจไม่มีเปลี่ยนมี แต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดของกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ เออ มองแต่เธอ วอนให้ฉันยืนเคียงข้างภายในคืนนี้เรามีแค่เธอ เออโรแมนติกกัน ในคืนนี้เรามีเพียงเธอ จับมือไว้ใจเต้นสั่นมีแต่ฉันและมีเพียงรักรักเธอจะรักเธอสุดหัวใจไม่มีเปลี่ยนมีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่ อกว่าใจฉันนั้นมีแค่เธอเออ มองแต่เธอ วอนให้ฉันยืนเคียงข้างภายในคืนนี้เรามีแค่เธอ เออเออโรแมนติกกันเธอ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  No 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 no.
อ่าเราก็ล่วงเวลากันมาแล้วด้วยกันนะครับนะอยู่ในช่วงท้ายกันด้วยนะครับนะขอบคุณทุกท่านด้วยกันนะที่อยู่เป็นเพื่อนกันด้วย
ครับผม ครับ
นะครับงานไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดด้วยกันนะครับอย่าลืมด้วยกันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดด้วยนะครับสำหรับงานเขาดาวพิษณุโลกด้วยนะครับมากันเยอะๆแล้วกันนะครับ
ใช่
รับรองว่าปีนี้สนุกกันแน่นอนนะครับนะ
ใช่
ขอบคุณด้วยด้วยกันนะครับขอบคุณอะไรนะ
ขอบคุณ นายก
อะไรนะอ๋อ
เทศมนตรี
นายกเปรมด้วยกันนะครับขอบคุณมากด้วยนะครับ
ครับผม ที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับ
สำหรับงานดีๆด้วยอย่างนี้ด้วยนะฮะทุกปีเลยแล้วกันนะครับ เย้ เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงที่ปวดร้าวที่ตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ ที่ยอมให้เธอและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความใจได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา เออสำหรับในค่ำคืนนี้ด้วยกันนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยกันนะครับ ที่ยอมให้เธอและตัดสิน
พี่แอดมาดิพี่แอดมา
ว่าฉัน
ต้องถูกทอดทิ้ง พี่น้องครับ โอ้ มันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้ กับเขา และจงโชคดี มีอะไรเสียใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมฟังเนี่ย
โอ้โหยากเลย ว่าเคยร้องไห้
เคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
อันนี้พี่อีทมาด้วยพี่อีทลงมาด้วย
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจ จะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร
สามารถสามารถ
ที่เธอไม่เอา
โอ้ ให้ให้เป็นหลายอย่างเลยปวดหัว หลายคนเหลือเกิน
ที่เธอไม่เอา ก็สิบอก บอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจะจำฉันเกิดความแล้วทำให้ฉันกันให้รักดี แต่คนเราลอย รอยความรักเกินกว่าจะสอนเหลือจากใจ รักจะพูดไปถึงถึงแม้ไม่ชอบเธอทำฉันจะได้รับจอดจำไว้ ที่ต้องการความจริงและขอโทษเธอได้เธอจำไว้จะทิ้งไว้ แต่อยากผ่านความรักนี้ ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แลกลา ฉันไม่ชอบใคร รักจะพูดไม่ผิดถึงแม้ไม่ชอบเธอทำฉันจะได้รับจอดจำไว้ ที่ต้องการความจริงขอโทษเธอได้จดจำไว้จะทิ้งไว้ เอาได้เลย ความรักนี้ ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แลกลา ฉันไม่ชอบอะไร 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 อาทิตย์ทิ้งท้ายด้วยกันนะครับนะสำหรับในค่ำคืนนี้ด้วยกันนะขอบคุณทุกท่านมากด้วยนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้เราวันนี้กับลากันไปก่อนด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเมาหรือยังครับพี่น้องครับ ถ้าดูอาการอย่างนี้ผมว่าเมาแน่นอนนะครับ เยอะ เมากันไม่เป็นไรอย่าตีกันนะครับ คนบ้าที่ไม่มีวี่แวว เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชา บางก็แล้วบางก็เป็นรองเป็นข้าดอกข้าจ้าข้าโจ เกิดเมืองนี้ใช่เกิดเมืองไหน เกิดต้องได้ฉันเป็นแบบไทยอ่ะ เป็นลำวงต้องจากกันไม่เป็นตามภาษาคนไทย อย่าตีกันนะครับพี่น้องครับ นั่งกินกันอยู่สองคนอย่าตีกันนะครับ อ่านโดนตีไม่มีพิษภัยแต่ยังไงใครคนที่สู้ ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ต้องผูกฝังในความเป็นไทย เรื่องของแล้วเป็นเรื่องคนดัง เรื่องของโลกเป็นเรื่องคนไทยอยู่เมืองนี้มีแต่ไทยเรากินแล้วก็เจ้าหอมมะลิ ผิดหวัง อ่านิดหน่อยเฮ้ยเฮ้ยน้อยใจในความเป็นไทยโอ้ยนิ้วโป้งกันอีกไม่รู้เมื่อไร คนไทยจึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารผมน่าทำงานจนสู่ว่าข้าไม่ไหวเอาแล้วเอาลองรักของคนไทยถ้าให้กำไรลูกหลานทั้งนั้นรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานถึงรัฐบาลวิจารณ์ต้องรับทางน้องเข้มงวดกวดขันต้องกลัวลูกหลานของลงวัฒนธรรม สวัสดีครับเราไปเพียงเท่านี้นะครับผม เอาลากันไปก่อนนะครับพี่น้องครับ โอดข้างเขาโลกแล้ว ความเป็นไทยยังยืนมานมนานนับพันปี อาตอนนี้กำลังจะถูกหลอมละลาย ความเป็นไทยได้เคยทันแห่งโลกาวินาศ มีโอกาสจะล้มสลายคนไทยขึ้นมาแล้วเฮ้ย เรื่องก็อ้าวคนร้องอยู่นี่คนร้องอยู่นี่ไปให้คนนั้นเฮ้ย เพลงละมองไม่ดูในหนังแล้วตามภาษาคนไทยเอาวะเอาผิดหวัง อานิดหน่อย น้อยใจเต็มที่เต็มที่พื้นที่เยอะ ไม่รู้เมื่อไร คนไทยจึงจะรักของไทยว่าไงเขารักชาวบ้านถึงน่าสงสาร ก้มหน้าทำงานยังอยู่ก็ข้าไม่ไหวเอาแล้วเอาลองลองของคนไทยถ้าใครกำไรลูกหลาน รัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดู ขอบคุณด้วยด้วยกันนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วย
ครับผม
พับมาซะตัวรีบเลยไม่รู้เป็นแบงค์อะไรเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้หมดเวลาแล้วพอดีนะครับนะขอโทษด้วยกันนะครับที่จัดให้ไม่ได้ด้วยนะครับ
ใช่ ครับเอาไว้เจอกันที่ใดที่หนึ่งในพี่โลก
ครับผมในพี่โลกด้วยกันกับพวกเรา Last Berry ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากด้วยแล้วกันนะฮะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับ
ครับผม ของตรงเองอ่ะ โอ้ย มีปิดเหมือน
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ